ความจริงคำนี้ผม ไม่อยากจะใช้ ในระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุข เพราะคำว่าจงรักภักดีมันเป็นคำศัพท์คำเดิม ที่เราใช้ในสมัยที่ประเทศปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
อย่างเช่นการแก้ไขมาตราหกที่บอกว่าผู้ใดเนี่ยก็ฟ้องร้องกษัตริย์ได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เหรอคะ
ผมคิดว่ามาตราหกมันเป็นเป็นหัวใจของหลักความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย คือมันไม่มีไม่มันไม่ควรมีมนุษย์คนใดในในรัฐรัฐหนึ่งที่ทำอะไรก็ไม่มีทางผิดไม่มีทางฟ้องร้องได้
การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ในความหมายของเขาคือการริดรอนพระราชอำนาจ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ต้องถูกดำเนินคดีได้ ซึ่งในมาตราหกซึ่งพวกเราเขียนไว้ว่าพระมหากษัตริย์ จะอยู่เหนือกฎหมายไม่เกี่ยวข้องไม่สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะเขาก็จะดำเนินคดีทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เขาก็อยากที่จะริบรอนมาเป็น ของรัฐบาลอีก นะครับทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เขาก็ต้องการที่จะพระมหากษัตริย์ต้อง ถูกริดรอน คำสั่งอื่นใดที่เสด็จออกนอกประเทศนะแล้วไม่จำเป็น จะต้องตั้งผู้สำเร็จราชการเขาก็อยากจะให้มาตั้งผู้สำเร็จราชการ นี่คือสิ่งที่ข้อเรียกร้องของพวกเขา นะครับแล้วก็พระมหากษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ประชาชนคนทั่วไปนะครับที่เข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งเขารู้อยู่แล้ว ว่าพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น นะครับเขาจึงวางหลักที่สำคัญ นะเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ย ถามว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำการปฏิรูปไปหรือยังทำการปฏิรูปไปแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็น ร้อนๆนะที่มีการโหวตกันมามากเลย นะครับแล้วก็ไม่ได้พูดกันสักทีเพราะมีประเด็นอื่นเข้ามาเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนะครับเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งปรากฏว่า นะก็มีกลุ่มคนโดยเฉพาะกลุ่มประชาชนปลดแอก เป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มคนเดียวกับกลุ่มที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือกลุ่มขบวนการล้มเจ้า และเป็นคนกลุ่มเดียวกับชายชุดดำ นะกับเสื้อแดงที่เผากรุงเทพมหานครก่อการจลาจลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเผากรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล่าสุดเขายังออกมาพูดไปฟังคำพูดของอานนท์อานนท์พูดยังไง นะครับ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่นะ พจมานได้เข้ากราบพระบาทสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
ผมถือว่าต่อไปนี้ก็เป็น คำมั่นสัญญาของผมว่าผมจะตระเวนพูด เรื่องเหล่านี้ทั่วประเทศเพราะมันไม่เปิดโอกาสให้มีการถ่ายทอดสดตอนที่ผมพูด เมื่อสักครู่ผมฟังคุณโรม พูดเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญไปพร้อมกับความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์เป็นไปได้ ความจริงคำนี้ผม ไม่อยากจะใช้ ในระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุข เพราะคำว่าจงรักภักดีมันเป็นคำศัพท์คำเดิม ที่เราใช้ในสมัยที่ประเทศปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จะเอามาใช้ในระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขไม่ได้ คำคำเดียวที่จะเหลืออยู่นั่นคือคำว่าเคารพซึ่งกันและกันระหว่างกษัตริย์กับประชาชน เดิม เมื่อถึง วันเฉลิมพระชนประชาชนก็แสดงความเคารพต่อสัตว์ต่อกับพระมหากษัตริย์ โดยการปักธงทิว โดยการเคารพด้วยวิธีการอื่นๆ แต่ เวลามันผ่านไปผมคิดว่าการแสดงความเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นประชาชนกับสถาบันกษัตริย์มันลดน้อยถอยลงไปทุกที วันนี้มีการเรียกร้องให้ไม่มีการยืน ระหว่างเพลงสรรเสริญในโรงหนังเรียกร้องให้ไม่มีการรับปริญญาต่อองค์พระมหากษัตริย์คนรุ่นใหม่เขาไปถึงจุดไหนกันแล้ว ในขณะเดียวกัน ผมคิดว่าสถาบันกษัตริย์เองก็ไม่ได้แสดงความเคารพต่อประชาชนเช่นกัน พี่น้องจำได้ไหมครับ เมื่อครั้งที่รัฐธรรมนูญผ่านประชามติในปีห้าเก้า ผ่านประชามติแล้วนะครับ นายกรัฐมนตรีเอารัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้า พระมหากษัตริย์สั่งให้แก้รัฐธรรมนูญที่มาจากการลงประชามติของประชาชนนี่แหละ ถ้าเป็นในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเรื่องนี้ทำไม่ได้ สั่งให้แก้ ในหลายประเด็น เช่น แก้ ให้องค์พระมหากษัตริย์เนี่ย ถ้าไม่อยู่ในประเทศซึ่งเดิมทีเราเขียนไว้ว่าจะต้องมีการตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ กษัตริย์สั่งให้แก้เป็นว่าต่อให้กษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศก็ไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เราจึงได้เห็นองค์พระมหากษัตริย์ไม่ประทับอยู่ในประเทศแต่ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญของประเทศนอร์เวย์เขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้ากษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศหกเดือนเนี่ยต้องสละราชสมบัติถ้าเป็นนอร์เวย์เขียนไว้อย่างนั้น สิ่งนี้ แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเราไม่ได้มาคุยกัน ในบทบาทและหน้าที่ ของสถาบันกษัตริย์ไม่ได้มาคุยกันนานมากแล้วจนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาทวงถามเจอเด็กมัธยมผูกริบบิ้นสีขาวเจอเด็กมัธยมชูสามนิ้วตอนร้องเพลงชาติเจอนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยนัดชุมนุมกันทั่วประเทศ นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ของการเรียกมาคุยกันระหว่างบทบาทของสถาบันกษัตริย์กับประชาชนปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับว่าบทบาทครั้งนี้เรามาร่วมกัน
ต้องแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับคือคือถ้าเราไปแก้พระราชบัญญัติเลยเนี่ยบางทีมันมันไปส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าเอาร่างพระราชบัญญัติเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเพราะว่ารัฐธรรมนูญมันเปิดช่องให้สถาบันกษัตริย์ได้มีการตั้งหน่วยงานในพระองค์ได้อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแก้รัฐธรรมนูญก่อนเลยก็คือตั้งเนี่ยสถาบันกษัตริย์ก็คืออยู่ใต้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อยู่ภายใต้การแนะนำเนี่ยของรัฐบาลในการในการมีงานอะไรก็ตามของสถาบันกษัตริย์อยู่อยู่ภายใต้รัฐบาล แก้รัฐธรรมนูญแล้วค่อยมาแก้เรื่องพระราชบัญญัติซึ่งมันก็แก้ไปได้ไปได้ตามร่องตามรอยผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพรบ
อืม
ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย ที่เดิมเนี่ยมันสมัยตอนที่เราปฏิวัติกันใหม่ๆปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเรา ให้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยดูแลโดยรัฐบาลจะเป็นกระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานอะไรก็ตามมาอยู่ในรัฐบาลแล้วมันก็มีการแก้มาเรื่อยการมาแก้มาเรื่อยในสมัยรัชกาลที่เก้าใช่ไหมครับมาแก้ล่าสุดปีหกสิบและหกสิบเอ็ดนี่คือแก้ให้ทรัพย์สินของพระมหาของส่วนพระมหากษัตริย์ที่มันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ย ให้กษัตริย์ใช้จ่ายได้ตามพระราชอัธยาศัย
อืม
คือมันไม่ได้เขาไม่ได้เขียนตรงๆว่าเป็นของกษัตริย์นะแต่บอกว่า
ค่ะ
ไอ้วังเวิงอะไรก็ดีเนี่ยคือจะจับจ่ายใช้สอยจำหน่ายแจกจ่ายได้ตามอัธยาศัยมันก็หมายความว่า
อืม
คุณจะจ่ายยังไงก็ได้มันก็หมายความว่าเป็นของคุณแหละแต่มันไม่ได้เขียนตรงๆถ้าจะแก้ก็ง่ายมากก็คือแก้ออกเป็นร่างพระราชบัญญัติเนี่ยยกเลิกพรบทรัพย์สินนี้ซะแล้วก็ใช้ร่างออกมาฉบับใหม่อาจจะไปเอาโมเดลหลังสองสี่เจ็ดห้าก็ได้หรือจะเขียนให้มันดีขึ้นก็ได้
ค่ะ อืม
โดยไอ้ร่างพระราชบัญญัติพวกนี้มันก็ผ่านไปแค่
ค่ะ
ก็ใช้กระบวนการตามรัฐสภาธรรมดานี่เอง
อย่างอย่างเช่นการแก้ไขมาตราหกที่บอกว่าผู้ใดเนี่ยก็ฟ้องร้องกษัตริย์ได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เหรอคะ
เออผมคิดว่ามาตราหกมันเป็นเป็นหัวใจของหลักความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย คือมันไม่มีไม่มันไม่ควรมีมนุษย์คนใดในในรัฐรัฐหนึ่งที่ทำอะไรก็ไม่มีทางผิดไม่มีทางฟ้องร้องได้ ถามว่าถ้าเราเป็นประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขอย่างแท้จริงนะที่กษัตริย์เนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้มาแทรกแซงการเมืองไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย มาตรานี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ แต่มันเป็นมาตราที่มันยืนยันหลักการว่าคนมันเท่ากันในสังคมคือถ้าทำผิดเนี่ย คุณต้องขึ้นศาล
ค่ะ
ในประเทศที่เขาศิวิไลที่เขามีกษัตริย์แล้วเนี่ยไอ้เรื่องการเอากษัตริย์ขึ้นศาลเนี่ยมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยคือกษัตริย์ก็อยู่ในร่องรอยมันก็แทบจะไปขึ้นศาลไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำอะไรก็มีผู้รับสนอง แต่ว่าไอ้ผมว่าหลักการเนี้ยมันจะทำให้ สถาบันกษัตริย์เนี่ยอยู่ใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงคือเท่าเทียมกับประชาชนคือถ้าทำผิด
อืม
ก็ต้องรับโทษ
ค่ะ
มันมีการถกเถียงกันใน สภาผู้แทนสมัย สองพันห้าร้อย หลัง สองพันห้าร้อย ไป มันก็มีการถกเถียงว่ามาตรานี้มันควรจะแก้ไปยังไง
ค่ะ
เอ่อมันมีสสคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้อภิปรายว่า เราจะให้สมมุติว่าถ้ากษัตริย์เอาปืนมายิงนายกตายเนี่ยกษัตริย์ต้องขึ้นศาลไหมคือมันมีการถกเถียงกันขนาดนั้นเอาเป็นเป็นเรื่องสมมุติ
อืม ค่ะ ค่ะความฝันของทนายอานนท์อยากให้ประเทศไทยมีกษัตริย์ต่อไปหรือเปล่าหรือถ้าหากมีควรให้เป็นยังไงคะ
คือไอ้ความฝันของคนเนี่ยมันแปลกผมคิดว่าความฝันมันมันเกิดจากประสบการณ์เราไปเจอประสบการณ์มายังไงเราก็ฝันได้แค่นั้นแหละ อย่างผมผมไม่เคยฝันว่าผมไปอยู่ดาวเหี้ยอะไรไม่รู้ที่มันไม่เคยไปเห็นอ่ะคือดาวเหี้ยที่ผมเคยเห็นเนี่ยมันต้องเป็นดาวที่มันผมอาจจะดูในหนังด้วยทีนี้โดยโดยชีวิตผมเกิดมาสามสิบหกปีเนี่ยกรอบเพดานผมมีอยู่แค่นั้น เรา เราเราคาดหวังคาดฝันให้สถาบันกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญมันเกิดจากประสบการณ์ที่เรามีส่วนคนที่ มีประสบการณ์มาอีกแบบนึงเนี่ยคนรุ่นใหม่ที่เขามีประสบการณ์มาอีกแบบนึงเขาคิดอีกแบบนึงแน่นอนแหละว่าหลังจากสามสิบหกปีของผมเนี่ยปีที่สามสิบเจ็ดผมอาจจะมีประสบการณ์อีกแบบนึงก็ได้แต่ณวันนี้ผมคิดว่ากรอบคิดของผมมันมีกรอบอยู่แค่นั้น
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้ยังนั่งคิดนั่งคิดอยู่เลยว่า อ่ะสมมติว่าถ้ามันเป็นอย่างที่คนรุ่นใหม่เขาเรียกร้องจริงถ้ามันมีกษัตริย์จริงมันจะเป็นยังไงบ้านเมือง มันก็ยังคิดไม่ออกนะแต่มันก็แบบ มันก็คงจะเซอร์ไพรส์แต่ผมคิดว่ากรอบคิดตอนนี้มันมีและที่ที่ผมสำคัญคือผมอยากให้สถาบันกษัตริย์ปรับตัวเพราะว่า กระแสของของสังคมตอนนี้มันมันไม่ได้ไปทาง มันไม่ย้อนกลับมันมีแต่ไปข้างหน้าดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่มีการปรับตัวเนี่ยไอ้กระแสที่มันไปข้างหน้ามันอันตราย เอ่อสังคมเรามันมันผ่านการแตกหักการทางความคิดมาหลายครั้งแล้วการทุกการแตกหักมันนำไปสู่การสูญเสีย
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย ห้าสองห้าสาม ที่พี่น้องแสดงพูดเรื่องสองมาตรฐานเรื่องอำมาตยาเนี่ยโอเคอาจจะหมายถึงสถาบันกษัตริย์ด้วยเนี่ย
สิ่งที่อานนท์พูด ก็เหมือนกับพรรคการเมืองของพวกเขาพูด อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หมวดพระมหากษัตริย์หมวดหนึ่งและหมวดสอง นะครับผมขออนุญาตเล่าอีกครั้งนะ หมวดพระมหากษัตริย์นะครับหมวดหนึ่งและหมวดสองนั้น นะครับได้มีการแก้ไข หลังจากที่มีการลงประชามติมาแล้ว นะครับหลังจากที่มีการลงประชามติมาเรียบร้อยแล้ว นะครับก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่งเห็นว่าถ้าปล่อยให้เป็นไปตามหลักคิดของมีชัยฤชุพันธ์ ที่ปล่อยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบนี้ จะเกิดความวุ่นวายในภายหน้าและจะเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกนั่นก็หมายถึงจะมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญในหมวดอื่นๆรวมทั้งหมวดหนึ่งและหมวดสองด้วย เขาจึงได้รวบรวมนะครับความรู้ความสามารถเท่าที่มีซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นผม นะว่าเขียนทุกอย่างโดยท่านไกรสรท่านธิพงศ์เป็นหลัก ผมก็เอามาแก้ไขนะตามที่เห็นสมควร นะครับส่วนต่างๆแล้วก็มีการส่งไปให้ผู้เกี่ยวข้อง นะครับจนต่อมาหลังจากที่มีการลงประชามติมาแล้วก็ใช้อำนาจนะครับหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยนะหรือคสช.นะครับตอนนั้นโดยถืออำนาจตามรัฐาธิปัตย์ขอให้มีการแก้ไขในหมวดหนึ่งและหมวดสอง นะครับต่อมาก็มีการทูลเกล้าแล้วก็แก้ไขในหมวดหนึ่งและหมวดสองในเวลาต่อมาจนเป็นปัจจุบันจนเป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ข้อเรียกร้องของกลุ่มประชาชนปลดแอกสิบข้อคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ จะต้องดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ นะครับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ในความหมายของเขาคือการริดรอนพระราชอำนาจ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ต้องถูกดำเนินคดีได้ ซึ่งในมาตราหกซึ่งพวกเราเขียนไว้ว่าพระมหากษัตริย์ จะอยู่เหนือกฎหมายไม่เกี่ยวข้องไม่สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ นะเขาก็จะดำเนินคดี ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เขาก็อยากที่จะลิบลอนมาเป็น อของรัฐบาลอีก นะครับทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เขาก็ต้องการที่จะพระมหากษัตริย์ต้อง ถูกริดรอน คำสั่งอื่นใดที่เสด็จออกนอกประเทศ นะแล้วไม่จำเป็น จะต้องตั้งผู้สำเร็จราชการเขาก็อยากจะให้มาตั้งผู้สำเร็จราชการ นี่คือสิ่งที่ข้อเรียกร้องของพวกเขา นะครับแล้วก็พระมหากษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ประชาชนคนทั่วไปนะครับที่เข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งเขารู้อยู่แล้ว ว่าพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น นะครับเขาจึงวางหลักที่สำคัญ นะเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ย ถามว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำการปฏิรูปไปหรือยังทำการปฏิรูปไปแล้ว เมื่อไหร่ ก่อนที่จะมีการขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ หลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต การปฏิรูปทำอย่างไรบ้าง ทำจากภายในก่อนสังเกตไหมฮะ ปลดคนออกเหมือนกับรูดใบมะกรูดเลย ตั้งแต่ราชเลขารองราชเลขาไล่มาส่วนต่างๆปลดออกไล่ออกถอดยศถอดเครื่องราชจำคุก สำหรับคนภายใน สังเกตไหมฮะ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆคนใกล้ชิดโดนหมดผมไม่เอ่ยชื่อมีใครบ้าง ก็คงเห็นในอดีตคนเข้าใจก็จัดการหมดเรียบเลย นี่คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ นะครับ ยังมีการปฏิรูปหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินที่คณะราษฎรที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาทำการยึดไปจากพระมหากษัตริย์ เป็นทรัพย์สิน ของราชวงศ์ คณะราษฎรยึดยึดเสร็จแล้วก็บอกว่าฉันจะจัดการทรัพย์สินเองแล้วอยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นตรงกับรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี ขอคืน เอาคืน เอาคืนหมด สิ่งที่คณะราษฎรทำไว้ไม่ว่าจะเป็นค่ายทหาร ค่าย พยุหะเสนงเยนาพญาพหลอนุสาวรีย์สาวรีย์ หมด เพราะอะไรเพราะแผ่นดินนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือระบอบราชาธิปไตย ไม่ใช่ปกครองโดยคณะราษฎรเป็นประมุข ชัดๆนะก็ไม่ต้องแปลกใจ ว่าหลักหมุดทำไมถึงหาย อนุสาวรีย์ปราบกบฏหรืออนุสาวรีย์หลักสี่ทำไมถึงหาย ค่าย พลพยุหเสนาพญาพหลพลพยุหเสนาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่น ไม่ต้องแปลกใจ สิ่งที่คณะราษฎรทำไว้ ก็ถูกลบล้างลบเลือน จางหายไปทีละอันสองอันทีละอันสองอันทีละอันสองอัน จนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทำการปฏิรูปตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้อเรียกร้อง ต้องการให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างอานนท์เนี่ย ถามว่าอานนท์เป็นใคร เป็นสสหรือก็ไม่ใช่สวหรือก็ไม่ใช่ นะครับเป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นรัฐาธิปัตย์สั่งการโน่นนี่นั่นได้เลยก็ไม่ใช่ ข้อเรียกร้องของเขาจะยึดหลักคณะราษฎรเป็นสำคัญคือสิ่งที่พวกเขาได้ประโยชน์สูงสุด คณะราษฎรเป็นใครเผด็จการโดยสมบูรณ์ ทำไมไปใช้ว่าเขาเผด็จการโดยสมบูรณ์เพราะใช้กำลังเก้าสิบเก้านายยึดอำนาจพระมหากษัตริย์และไปหลอกนักเรียนร้อยเป็นเครื่องมือ บังคับ พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญถ้าไม่ทำเขาจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันณพระที่นั่งอนันตสมาคม ไม่ทำจะฆ่าหมดประกาศแถลงการเลย ประเทศนี้เป็นของคณะละเป็นของราษฎรจะต้องทำตามราษฎรนู่นที่เขามาอ่านกันเนี่ย และสถานการณ์ปัจจุบันมีการจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันไหม ก็ไม่มี ปัจจุบันมีกำลังทหารเอาด้วยกับอานนท์เอาด้วยกับปลดแอกเอาด้วยกับธนาธรไหมก็ไม่มีใครเอาด้วย นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาทำสำเร็จไหมมันก็ไม่สำเร็จ สิ่งที่เขาเรียกร้องอยู่เสมอทุกอย่างต้องเป็นไปตามหลักคณะราษฎรหลักคณะราษฎรคือพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ คนที่เขาคิดไว้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นแน่ๆเขาจึงเขียนรัฐธรรมนูญสองมาตรารอไว้ไง บางคนถามว่าถึงเวลาเกิดขึ้นมาต้องมีการ ถวายคืนพระราชอำนาจ ไม่ต้องถวายคืนพระราชอำนาจอยู่ในรัฐธรรมนูญครบทุกประการ แต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่ง นะดำเนินคดีกับพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีพระอำนาจนอกเหนือรัฐธรรมนูญสามารถใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องตั้ง ผู้สำเร็จราชการถ้าเสด็จออกนอกพื้นที่ นอกประเทศเหมือนในอดีต ก็รู้อยู่แล้วไง ว่าเหตุการณ์วันนี้มันจะเกิดขึ้น เพราะจะมีคนกลุ่มหนึ่งกระทำการเป็นกบฏ ของแผ่นดิน แล้วอ้างว่าเป็นเรื่องของการรีฟอร์ม นะครับจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องของ reform ในการริดรอนพระราชอำนาจ สิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย คนที่มองการเมืองในอนาคตไว้ ห้าปีสิบปีห้าสิบปีในภายหน้าซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาไม่ได้วางหลักยุทธศาสตร์ศาสตร์ทางการเมืองแค่สิบปีหรือสิบปีเขาวางล่วงหน้าไว้ห้าสิบปี เขารู้อยู่แล้ว การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จึงกระทำมาแล้วก่อนที่จะมีการขึ้นครองราชย์ ใครไม่รู้รู้ไหมนะ ส่วนสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องนั้นต้องการที่จะย้อนประเทศไทยกลับไปในอดีตไอ้พวกนี้โบราณคล่ำคลึเขาพัฒนาไปไกลแล้วเขาปฏิรูปเสร็จแล้ว เขาทำทุกอย่างมาใหม่หมดแล้วไอ้พวกนี้มันต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนสองสี่เจ็ดห้า ไอ้บอกพ่อกับแม่เขาเนี่ยให้เลิกกันแล้วค่อยมาคบกันใหม่ นะแล้วค่อยมามีลูกใหม่ พ่อแม่เขาทำได้ไหมถ้าทำได้อย่างอื่นก็คงทำได้ นะครับ นะบอกพ่อแม่ได้ไหมให้ไปเลิกกันซะนะเดี๋ยวค่อยมาคบกันใหม่นะพ่อแม่นะเหมือนสองสี่เจ็ดห้านะแม่พ่อแม่แล้วจากนั้นเนี่ย นะแล้วค่อยมาอะไรกันใหม่จากนั้นเขามีลูกมาใหม่ลูกมันจะได้ฉลาดขึ้นไง มันเป็นไปไม่ได้ไง มันมาไกลไงประเทศไทยมันมาไกลมันเดินไปข้างหน้าไม่เป็นใครไปเดินถอยหลัง บ้าเปล่า จะเรียกร้องให้ประเทศเดินถอยหลังเขามีแต่เดินไปข้างหน้า จะเรียกร้องให้สองสี่เจ็ดห้าให้เหมือนสองสี่เจ็ดห้าเหมือนคณะราษฎร คณะราษฎรไปไหนหมดตายหายหมดแล้ว แต่ละคนเป็นไงชิปหมดแต่ละคนน่ะ โอ้ยกย่องปรีดีพนมยงค์ <coughs> ปรีดีพนมยงค์ต้องหลบหนียึดอำนาจกันเองต้องหลบหนีไปตายบนโต๊ะ ที่ตัวเองทำงาน ที่ฝรั่งเศสเครียดจนตายเป็นโรคหัวใจตายคาที่ ไม่มีใครมาทำพิธีใหญ่โตเลย สุดท้ายแต่ละคนจอมพลป.ปรีดี นะแต่ละคนเนี่ย ตายไม่ดีสักคนน่ะ ให้ยังบอกต้องไปทำตามที่พวกเขาบอกไว้ ญาติพี่น้องเขายังไม่เดือดร้อนเลยคุณมีญาติพี่น้องก็ตรงไหนอ่ะ ปฏิรูปสถาบันสถาบันเขาเดินมาข้างหน้าแล้วเขาปฏิรูปเสร็จแล้วเขาจะเดินต่ออีกคุณยังไม่เห็นในสิ่งที่เขาจะทำต่อยังมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อีกเยอะ จะมาเรียกร้องอะไรปฏิรูปสถาบงสถาบันสถาบันทำมาก่อนก่อนที่พวกคุณจะคิดอีก เขามีหลัก ประเทศชาติมีหลักในการที่จะเดิน นะครับเรื่องของการปฏิรูปสถาบันสถาบันทำไปแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไปแล้วเลล้างโละหมดแล้ว นะครับตำรวจสังเกตไหมฮะตำรวจเมื่อก่อนมีเสื้อแดงตำรวจแตงโมแตงโมทหารแตงโมแต่นี่มีที่ไหนอะ เริ่มต้นเสื้อผ้าหน้าผม เสื้อผ้าหน้าผมผมต้องเกลียนเป๊ะ เนี่ยเริ่มต้นการไปร่วมตำรวจแตงโมหายไปไหน สังเกตไหมไอ้ตำรวจเสื้อแดงทหารแตงโมหายไปไหนหมดเรามาแตงโมเรามาเสื้อแดงในยุคนี้ดิ นี่คือการปฏิรูปสถาบัน บนสู่ล่าง นี่เหมือนเดิมแล้ว เขาไปไกลแล้ว ส่วนไอ้พวกที่บอกว่าจะเรียกร้องให้ต้องมีการเอาประเทศสถาบันย้อนหลังไปในอดีตก็ระวังตัวให้ดีแล้ว ประชาชนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็คอยดูผมก็ผู้ชมนะ ชมเรื่องนี้ต่อไป นะครับว่ามันจะเป็นยังไงไอ้พวกที่เรียกร้อง อย่างไรก็ตามชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสน์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน